สวัสดีครับ ผมนายอรรถกรสังสี ชื่อเล่นชื่อกิ่งไผ่ กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก แผนการเรียน Intensive English for Communicate หรือชื่อย่อว่า ไอ อี ซี โรงเรียนมาลีวิทยา นครราชสีมาครับ เหตุผลที่ผมเลือกศึกษาต่อในเอกการจัดการและพัฒนาไอดอลและอินฟลูเอนเซอร์ เพราะผมมีความชื่นชอบในการเต้นมาตั้งแต่เด็กๆครับ ทำให้ผมมีความฝันที่อยากจะเป็นศิลปินไอดอลเหมือนไอดอลหลายๆคน จึงทำให้ผมได้มีการเรียนเต้นและศึกษาท่าเต้นต่อมาเรื่อยๆ จนได้แข่งในหลายๆงานครับ โดยกิจกรรมและผลงานที่ผมเคยทำในระหว่างการศึกษาม .สี่ ถึงม .หก นะครับ ถูกเลือกไปเป็น Extra Dancer ในคอนเสิร์ต จี เอ็ม เอ็ม ที วี Starlympic สองพันยี่สิบสี่ แอล แอล Fan Fest สองพันยี่สิบห้า และ จี เอ็ม เอ็ม ที วี Starlympic สองพันยี่สิบห้า ครับ ผมได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งในการประกวด Mister Miss เอ็ม วี หรือว่าเฟ้นหานักเรียนต้นแบบครั้งแรกของโรงเรียนมาลีวิทยาครับ ผมได้เข้าร่วมการแข่งขัน S Cola Cheering Dance Contest หรือว่า Serve S Cheer Thai Hey Awesome ได้เข้ารอบแปดทีมสุดท้ายในการแข่งขันชิงแชมป์ระดับประเทศ และได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ สาม ครับ ผมยังได้ลงแข่ง cover dance ทั้งในและนอกโรงเรียนครับ ผมได้ถูกคัดเลือกเป็นเชียร์ลีดเดอร์ในคณะสีชมพู และคว้าที่หนึ่งมาได้ครับ ผมได้มีโอกาส choreograph ท่าเต้น เพลงเรียกว่ารักได้ไหม ในคอนเสิร์ต จี เอ็ม เอ็ม ที วี Starlympic สองพันยี่สิบห้า ครับ My goal in next ten year. In next ten years, I never know what will be like, but I hope I will be the idol and use my talent to bring happiness to people. I will keep improving myself and never give up to my goal.